สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชม มื้อนี้ตาหน่อยพาแพรวามาเบิ่งปลา มาเบิ่งปลาไปตากแห้งขายให้พี่ให้น้องครับผม ฮะ ยังก็ลูก นอนนอน เมะเมะ เออ กะเลยอยู่เทิงรถ แพรวาไปเอาปลาอยู่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลานำกัน ว่าแพรวาได้ปลาหยังแหน่ สิเอามาขาย สิเอาไปตากแห้งครับผม สิเอาไปตากแห้งแล้วก็ขาย เพราะว่าต้องตากให้แห้งๆ แหม ปลา ถ้าตากพอแดดเดียวหรืออันนี้มันไปแล้วมันเน่า มันอันนั้น ใส่ถุงแล้วมันอับ มันก็อาจสิเน่ามีน้ำออกแหม แต่ว่าเราต้องตากให้แห้งๆ ไปทอดกินกับตำบักหุ่ง อ่ะ เดี๋ยวนี้นี่คือยืนแล้วมัน เอ้า อิหยังล่ะ โอ้ย เม็ดข้าวโพด ถิ่มลงไป นอนลงแม่ลูก นอนลงแม่ เดี๋ยวแม่ก็มา นอนลงก่อน เอามา เอามา บ่กิน
น้ำ
ยังเกาะ มายืนนำพ่อมา มา ขับรถตัวนี้ ขับรถตัวนี้ ขับเว้ย โอ้ จุจ้า เอาไปขับรถเลย โอ้ บายบาย โอ้ คือขับรถเป็นวะ คือขับรถเป็นวะ เออ เออ คือขับรถเป็นวะ เดี๋ยว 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 ให้พ่อนั่งดีๆ ก่อน เอา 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 เอ้ย ขับรถเลย โอ้ ตัวเล็กขับรถได้ด้วยเว้ย เออ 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 รถจอดอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นเล่นหน้ารถซื่อๆ อ๋อ ขับเลย โตขึ้นจะได้ขับเป็น เออ เออ หมุนพวงมาลัย บืน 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 บืนดิ บืน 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 บืนดิ บืน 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 บีบแตรด้วย บีบแตร เอา บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นแตร นั่นบ่แม่นแตร แตร เออ แตร นี่แตร นี่แตร ตบ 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 ตบมึง หมุนพวงมาลัยด้วย หมุนพวงมาลัยด้วยลูก เอ๊ะ เอ๊ะ เปิดเพลงฟังหน่อย เน่เปิดเพลงฟังหน่อย เปิดเพลงฟังหน่อยลูก โอ้ย เอา เอา โอ้ยเฮ็ดปากเนี่ย เฮ็ดปากเนี่ย บืนทุจ้า เก่ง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  บืนไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เล่น ไม่เอาไม่เล่นนะ พาแม่เพิ่นมา หาซื้อปลาไปให้ขายให้พี่ให้น้องครับผม พี่น้องถามหาปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนแม่พี่น้อง ตัวน้อยๆเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่งบัดเนี่ย ผู้ใดอยากได้ปลาดุกปลาคอ กะบอกแพรว่าได้ครับผม สั่งกับแพรว่าได้ปลาดุกปลาคอปลาขาว ปลาเสี่ยม สั่งนำแพรว่า สั่งได้ ลุงใดไปตึกกะได้ปลาขาว กะออเดอร์น้องบีกะหลาย สั่งกับน้องบีก็ได้ปลาขาวพี่น้อง อ่ะ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว อ่ะ แม่มาแล้ว
นี่จ้ะพี่น้อง แม่ก็สิเอาไปรีวิวก่อนเด้อจ้ะ
อันนี้บ่ทันแห้งเป็นได
เฮาจะเอาไปตากให้มันแห้ง อันนี้
อันนี้ปลา
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนจ้ะ
ปลาเนื้ออ่อน
อันนี้ปลาช่อน พี่นี่ อันนี้ปลาช่อนนะคะปลาค่อเฮาก็สิเอาไปตากอีกจ้ะพี่น้องนี่ นี่ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อค่ะปลา
กับเพิ่นมันบ่ทันโตใหญ่แม่เอ้ยมันบ่ทันแห้งแม่พี่น้องแต่ว่า
โตซ้ำนี่พอดีจ้ะแล้วเฮาไปตากแห้งให้มันแห้งอีกจ้ะนี่จ้ะ พี่น้องสนใจกะทักเข้ามาได้เด้อจ้ะ
หาของไปขายเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย
มาหาของไปขายได้เด้อนี่พี่น้อง
เห็นบ่ ทอดกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
แมนนี่จ้ะเดี๋ยวแพ้จะเอาไปพึ่งอีกจ้ะ
กินได้หมดโตหมดกระดูก
เบิดเลยจ้ะเดี๋ยวแพ้จะไปตากนี่ปลา
ปลาดุกบ่
นี่ปลาดุกจ้ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านจังเบิ่งจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวแค่บ้าทอดให้มึง
แม่
อ่ะนี่ก็อยากไปแล้ว
จ้ะ
เมื่อกี้อยู่กับข่อยก็บ่เป็นหยัง
อยากไปอยากไปรถจอดบ่ได้พี่น้อง
อ่ะไปไปไปวู้
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายไปไป
ม่วน
บ่ไหวแล้ว
ม่วนคัก เดี๋ยว ขออนุญาตเดินทางก่อน
จ้า เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ใส่นี่ ค่าส่งค่าซีดกะ
บ่มีดอก
บ่ เพราะว่ากะอยู่นำบ้านแหมพี่น้อง แต่ว่ามันก็จำเป็น มันก็จำเป็นอยู่นั่นล่ะเนาะ กะขออภัยนำ ค่าซีดบ่ได้ซื้อ
แล้วว่าอีหลาใหญ่แล้ว แล้วว่า
กะผู้ใดสนใจเนาะ
ผู้ใดสนใจแอดไลน์โทรเข้ามาสอบถามก็ได้จ้ะ เพชรสิเอาไปตากเฉพาะคนที่สั่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพชรบ่ตากเผื่อเด้อจ้ะ สั่งมาคือจั่งเพชรสิตากให้จั่งซี้แหมพี่น้อง
ส่วนเฮาสิตากแห้งๆ เฮาสิตากให้แห้งเลยพี่น้อง แล้วกะจั่งไปเบิ่ง
มันขอเวลาจัก 2-3 มื้อเด้อจ้ะพี่น้อง สมมุติพี่น้องสั่งมื้อนี้ อีกจัก 2-3 มื้อเพชรจั่งสิส่งให้ เพราะว่ากว่าเพชรสิตากแห้งจ้ะ
ครับ
กะอย่าเร่งอย่ารีบ อย่า
มาเอานำเพิ่นมันก็บ่ทันแห้งแหม
แม่น มันบ่ทันได้แห้ง เพิ่นแค่อันนี้ไว้
เพิ่นเฮ็ดส่ำแดดเดียว
เออ เพิ่นเฮ็ดแดดเดียว เพราะว่าเพิ่นขายเป็นปลาแดดเดียวแหมจ้ะ เฮาเอาไปตากให้มันแห้งอีก
มันจั่งสิส่งได้แหม
แม่น และบางนึงนี่ก็คุยกันกับเพิ่นอยู่ เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย ถ้าส่งคือเฮ็ดให้แห้งเลยดีกว่า ของเฮาจั่งสิบ่เสีย แล้ว
แม่น จั่งใดเฮาก็
แล้ว
จั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ดแห้ง
แล้วลาวก็แนะนำมาว่า ถ้าสิส่งเอาโตพอดี เอาโตน้อยๆ โตพอดี อย่าเอาโตใหญ่
แม่น
เพราะว่าถ้าโตใหญ่มันเฮ็ดจั่งใดมันก็แห้งยาก ลาวว่า แล้วก็เทื่อส่งไปเทื่อมันมีกลิ่น ลาวว่า ลาวก็แนะนำ
ปลาตัวเดียวเน่าหมดของหมดถุงเด้
ลาวก็แนะนำดีจ้ะพี่น้อง ลาวแนะนำตลอดนั่นแหละ มาเอานำลาวยามใดลาวก็แนะนำเนาะ
ครับผม อันนี้คือแพรว่าอยากขายปลา กลับมาขายปลาคือเก่า ขายปลา
ปีที่แล้วก็ขาย
ครับ
ก็ช่วงใดมีอิหยังขายก็ขายอันนั้นนะพี่น้อง
ครับผม
ช่วงใดขายอันใดได้ก็ขายอันนั้น
น้องบีกะ
น้องบีลาวก็ขายอยู่
ลาวก็ขายอยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่าออเดอร์ลาวก็หลาย คนก็ถ่าหลาย
เพราะว่าของลาว ลาวบ่ได้มารับจั่งซี้ ลาวเฮ็ดเอง
ลาวเฮ็ดเอง แต่ว่าก็ต้องถ่า
แต่ว่าต้องถ่าคิวของลาวน่ะ
ครับผม ลุงใดไปตึก มันก็บ่ทันเนาะ
จ้า ผู้ใดอยากซิมฝีมือป้านวลก็รอของน้องบี
ครับผม
แม่น เพราะว่าป้านวลลาวเฮ็ดเองกับมือ
อ่ะ ไปก่อน
แต่ว่าของเพชร เพชรรับเด้อพี่น้องเพชรบอกไว้ก่อน
<laughs>
ของเพชร เพชรรับ แต่ว่าอันของป้านวลกับของน้องบีน่ะป้านวลเฮ็ดเองจ้ะ
ลาวเฮ็ดเอง ครับผม
ผู้ใดอยากซิมฝีมือป้านวลก็รอกับน้องบีก็ได้จ้ะ แม่นสั่งนำน้องบีก็ได้
แต่ว่า ครับผม
เดี๋ยวน้องบีก็สิเข้าคิวไว้ให้ดอกจ้ะพี่น้อง
แต่หน่อยก็หลายเจ้าอยู่กับน้องบี แม่น เพราะว่าก็ก่อนก็ใส่น้องขายพร้อม
แต่ว่าอันนี้เพชรก็เลยมาหาของไปขาย เพราะว่าช่วงนี้
ไส้กรอกอีหยังมันก็ส่งยาก
แม่น มันส่งยาก เพชรก็เลยสิมาหาของแห้งๆไปขายนะ
ครับผม
ไปก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ส่งจูบ ส่งจูบ เออ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน
กินนมเลยลูก แฮ่
เออ เก่งมาก